สวัสดีครับอยู่กับ Kao Freedom เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ก็จะพามาเดินเลาะในป่าเหมือนเดิมนะครับ เดินเลาะคลองกัน เดี๋ยวดูว่าจะได้ปลาไหม ถ้าได้ปลาขึ้นมา อาจจะได้เมนูนะฮะอาจจะได้เอามาทำเมนูสักเมนูนะครับ เดี๋ยวผมเอาตะข่ายดักไว้ในคลองนะครับ ถ้าได้ปลาขึ้นมาก็ดีเลย เดี๋ยวเรามาทำเมนูกัน เดี๋ยวตามไปดูครับว่าจะได้ปลาไหม ไปครับผม นี่ได้ปลามาก็พอดีเลยนะครับเนี่ย <coughs> แกงใส่ผักกูดพอดีเลยนะครับ มีผักกูดอ่อนๆด้วย นี่ ไปดูกันว่าเราจะได้ปลาไหมโห ผักกูดยอดกำลังสวยเลยครับเนี่ย ไปดูคลองก่อน น้ำไหลแรงไหม วันนี้ผมเอา ข่ายมาทั้งข่ายเล็กข่ายใหญ่เอามาหมดเลยนะครับ นี่โอ้ตรงนี้น้ำตื้นแฮะ ตรงนี้น้ำตื้นครับ เดินเลาะได้เลย นู่นแหละถ้ามีปลา ปลามันก็คงจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนู่นนะ รกๆตรงข้างหน้านู่นนะครับ ตรงนี้ก็น่าลงนะ <coughs> ตรงนี้ผมเคยมาเก็บผักกูดไปกินแล้วนะครับ <laughs> ผักกูดเยอะตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าลงข่ายเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นครับว่าจะมีที่ลงไหม ได้ปลาสัก 2-3 ตัวก็ยังดีนะครับ จะได้เอามาทำเมนูกินกันในป่า เนี่ยครับ ถ้ามีปลาปลามันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยมีน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมนะครับ เนี่ย ต้องอยู่แถวแถวเทอะนี่แหละ <laughs> น้ำก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้ว มีรอยคนเขามาเดินอยู่นะเนี่ย ไม่รู้เขามาเดินทำอะไร ตกปลาหรือเปล่า ตกปลาไหมครับ ตรงนี้มีปลาแน่นอนครับเนี่ย เนี่ย อุ้ยนู่นไง น้ำกระเพื่อมเลย ไปครับ ดูว่าเราจะมีที่ลงไหม วันนี้ไม่ได้เอาห่วงยางมาด้วยนะครับเนี่ย ครับ ไม่ได้ห่วงยางมาไม่รู้ว่าน้ำจะลึกไหม เดี๋ยวต้องลองครับ กระรอกก็เยอะแถวนี้วิ่ง กันให้วุ่นเลย โอ้ยชึบ หนามเยอะจริงๆชึบ ทางนี้วางสวยนะครับเนี่ย หมายดีเลยครับตรงเนี้ย หมายดีครับ นี่ครับดูครับ ดูแล้วน้ำน่าจะลึกแฮะ <laughs> นู่นนะครับ ตรงนี้โล่งๆโล่งๆตรงนี้เราลงได้แน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเราลงข่ายกันตรงนี้แหละ เดี๋ยวดูว่าจะมีตัวไหม ครับเมื่อกี้ผมก็ได้ลงข่ายไปแล้วนะครับ น้ำโคตรเย็นเลยครับโคตรหนาวเลย เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับตอนลง เดี๋ยวดูครับว่าผมใส่ไว้ตรงไหนบ้าง นี่นะครับตะข่ายของเรา หนาว นี่นะครับ ผมใส่จากตรงนี้นะครับไป ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ นู่น โยงไปหาตรงกอไผ่ ที่ลงล้มอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีปลาไหมให้เราได้ทำเมนูกันบ้างไหม เดี๋ยวผมจะลอง เนี่ยครับเขย่าเขย่าตรงกอไม้ตรงนี้นะครับ เผื่อจะมีปลาวิ่งออกมาชนตะข่ายของเรานะครับ ตะข่ายผมใส่ไว้เป็นตะข่ายใหญ่นะครับ12 เซน ก็ถ้าเป็นปลาก็จะเป็นปลาตัวใหญ่เลยนะครับถ้ามีปลาติด เดี๋ยวไปดูนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหมายหนึ่งกันครับ หมายต่อไปจะเป็น ข่ายเล็กนะครับ ตอนนี้เสื้อผมก็เปียกแล้วนะครับที่ลงข่ายไปเมื่อกี้ ใส่ไม่ได้นะครับ หนาวครับ เดี๋ยวตรงนี้กลับมาดูกัน ว่าเราจะมีปลาไหม เดี๋ยวหมายต่อไปจะเป็นข่ายเล็กนะครับผมจะเอาข่ายเล็กใส่นะครับ ไปครับเดินดูกัน วันนี้เราต้องได้ปลามั่งละสักตัวหนึ่ง <laughs> ขอแค่ได้ทำเมนูนะครับ ไม่ได้หวังเยอะนะครับ หนาวแล้วด้วย นี่ก็เช้าๆอยู่เลยนะครับ รีบมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ คิดยังไงลงน้ำตอนเช้าๆ <laughs> ถ้าใจไม่รักทำไม่ได้นะครับต้องใจรักด้วย อากาศบนเขาหนาวมากนะครับ ลืมบอกไปที่นี่เขาค้อนะครับเพื่อนๆก็ ถ้าใครอยากเห็นเขาค้ออีกมุมหนึ่งที่ ไม่ค่อยมีคนได้เห็นนะครับก็ ยินดีนะครับเข้ามาชม ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ช่องของ Kao Freedom นะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งที่ ไม่ค่อยมีคนจะได้เห็นนะครับ มุมหนึ่งของเขาค้อนะครับ เขาค้อก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง อีกแห่งหนึ่งนะครับ แต่ก็ ผมจะถ่ายใน ที่ที่ไม่ค่อยมีคนได้เห็นนะครับ ก็คือ ตามมุมลับๆครับ ตามป่าตาม ดอยอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ายังไงก็เข้ามาชมกันได้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยว หาหมายต่อไป ของเรา ต้องได้ปลาทำเมนูมั่งหรอวะวันเนี้ย <laughs> ไหนๆก็ลงน้ำหนาวแล้วลงทุนมาขนาดนี้แล้ว เสื้อเปียกครับนี่ ใส่ไม่ได้หนาว ยอมเดินตัวเปล่าเลย ลงทุนครับ ลงทุนเพื่อคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับจะข้ามไปดูตรงนู้นกัน เนี่ยครับเดี๋ยวเดินข้ามน้ำตรงนี้ไปกัน ตรงนี้ก็อยากใส่นะ เนี่ยครับก็มีปลานะ เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นก่อนครับ เดินลุยน้ำกันอีกแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเดินลุยน้ำกัน มันต้องมีปลาติดของเรามั่งแล้วว้า เฮ้ยน้ำโคตรเย็นเลยครับ นี่ น้ำก็เย็นเกิน แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ตรงเนี้ยทำเลดีครับ เดี๋ยวผมจะมาดักรอบ เดี๋ยวผมจะมาทำรอบดักตรงนี้นะครับ เอาไว้มาว่างก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้น้ำมันตื้นแล้วก็ เป็นทำเลที่เหมาะนะครับสำหรับการดักรอบ คิดยังไงว่ามาลงน้ำตอนเช้าเนี่ยผม <laughs> ไปครับไปดูกันครับ เดินข้ามมาแล้ว ดูกันว่าจะมี ทำเลให้เราได้ลง ข่ายดักปลาไหม ผมมาที่นี่เพื่อจะหาหมายลง ข่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมี หมายให้เราลงไหมมีที่ให้เราลงไหม หาทางไปไม่ได้ มันต้องมีทางสิว่า เอาไงดีวะ ทางของเรา โอเค เดี๋ยวผมจะไปลง ของนู้นนะครับ ไปกัน ตามหาหมายกันต่อครับ วันนี้ต้องได้ปลามาทำเมนู ไม่ได้ไม่ยอม <laughs> ชุบ ตรงนี้ก็เหมาะนะเนี่ย ไปดูหน่อยสิ นี่นะครับ ตรงนี้ ก็เหมาะนะผมว่า ลงข่ายเล็ก ลงข่ายเล็กๆได้นะเนี่ย ดูนะครับ เป็นไงบ้าง หมายนี้ ผมว่าก็น่าจะ work นะ เป็นทำเลที่เหมาะมาก โอเค เดี๋ยวดูนะครับ ว่าผมจะลงได้ไหม น้ำลึกหรือเปล่า โอเคครับ ผมก็ได้ลงไปใส่ข่ายไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นขนาด 7 เซนนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะมีปลาติดไหม เพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ที่ผมใส่ที่มันติดดีๆก็ แค่ 5 เซนนะครับ อันนี้เพิ่มมาเป็นขนาด 7 เซน เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวรอดูกัน แต่ว่ายังไงวันนี้ ผมต้องเอาปลามาทำเมนูให้ได้ ไม่ยอมนะ <laughs> เพราะว่าได้ลงทุนหนาวขนาดนี้ละ ครับผม เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ครับก็ได้ใส่ไปไว้แล้วนะครับ2ผืนนะครับ ผืนนี้จะเป็นอีกผืนหนึ่งนะครับ ผืนที่3นะครับ อันนี้จะเป็นข่ายเล็กนะครับ ข่ายแค่ขนาด5เซนนะครับ ดูว่าวันนี้เราได้ปลาไหม แต่ยังไงต้องเอาให้ได้ครับ ไม่ยอมแพ้ครับวันนี้ ต้องเอาปลาขึ้นมาแกงให้ได้ครับ <laughs> ไม่งั้นหนาวฟรีครับ โอเคครับผม ตามชมกันครับ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ครับเราก็ได้ลงข่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ3ผืนนะครับ แต่ว่าปลาก็ยังไม่มาติดของเราเลยนะครับ ผมรอมาสักพักแล้วนะครับ ไม่มีปลามาติดเลย คลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราจะมาต่อกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะได้ปลาอะไรมาทำเมนูนะครับ ถ้ายังไงต้องฝากติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ ขออภัยที่คลิปนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ไม่จบโดยดีนะครับ ต้องไปต่อกันคลิปหน้านะครับ ลุ้นกันนะครับว่าเราจะมีปลามาทำเมนูไหมสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ครับผม